สบายดี LT Vision รถไฟจีนลาวสุดปังตั้งแต่เดือนแรก รถไฟจีนลาวสร้างผลตอบแทนที่ดีในการขนส่งผู้โดยสารและก็สินค้า นับตั้งแต่เปิดให้บริการตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 2564 ที่ผ่านมาครับ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นก้าวที่สำคัญที่จะทำให้เกิดความก้าวหน้าในด้านการเชื่อมโยงของภูมิภาค และความร่วมมือทางเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศ และทั่วภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีการเปิดเผยข้อมูลครับว่ารถไฟสายดังกล่าวมีระยะทาง 1,035 กิโลเมตร ที่เชื่อมนครคุนหมิงเมืองเอกของมณฑลยูนาน ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศจีน กับนครหลวงเวียงจันทน์ของสปป.ลาว รองรับผู้โดยสารมากถึง 670,000 คน และบรรทุกสินค้าได้ประมาณ 170,000 ตันภายในเดือนแรก การรถไฟจีนได้เปิดเผยครับว่าในส่วนของประเทศจีนนั้นบริหารจัดการขบวนรถไฟสูงสุด 31.5 คู่ในแต่ละวัน และตัวเลขผู้โดยสารต่อวันเพิ่มขึ้นจากประมาณ 19,000 คน เป็น 33,000 คน โดยมียอดรวมผู้โดยสารที่เดินทางในส่วนของจีนใน 1 เดือนอยู่ที่ 620,000 คน ในส่วนที่ให้บริการในสปป.ลาวก็มองเห็นความต้องการที่จะเดินทางอย่างมากครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์และวันหยุดที่หยุดยาว โดยนับตั้งแต่เปิดให้บริการมีผู้โดยสารมาใช้บริการแล้วกว่า 50,000 คน ปัจจุบันรถไฟลาวจีนได้ดำเนินการขนส่งสินค้าประมาณ 380 ขบวน รวมถึงรถไฟขนส่งสินค้าระหว่างประเทศอีก 70 ขบวน ขนส่งสินค้าราว 50,000 ตัน สำหรับสินค้าที่ขนส่งผ่านรถไฟสายนี้ได้แก่สินค้าประเภทยาง ปุ๋ย สินค้าจำเป็นในชีวิตประจำวัน อิเล็กทรอนิกส์ ผลิตภัณฑ์จากเซลล์แสงอาทิตย์ ผลิตภัณฑ์ด้านการสื่อสาร รถยนต์ สิ่งทอ ผักและผลไม้ ขณะที่รายงานของธนาคารโลกหรือ World Bank แสดงให้เห็นว่ารถไฟสายลาวจีนนี้ มีศักยภาพอย่างมากที่จะช่วยเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนในสปป.ลาว ซึ่งจะเพิ่มสูงสุดถึง 21% ในระยะยาว ขณะเดียวกันในส่วนที่เชื่อมนครหลวงเวียงจันทน์และบ่อเต็น สามารถช่วยให้สปป.ลาวเชื่อมสู่ห่วงโซ่อุปทานต่างๆของทั่วโลกและในภูมิภาคได้ ส่งผลให้สปป.ลาวเป็นประเทศที่น่าดึงดูดใจสำหรับนักลงทุน สร้างอาชีพ สร้างงานใหม่ รวมถึงแหล่งเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจด้วย แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า
กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ
สบายดี